ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมกลั่นใจผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ด๊อกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรนิตยาเลิศเกรียงไกรยิ่ง และกัลยาณมิตรพัชรี เล้ารุ้งรัตน์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนินวัน ปาระเคน กัลยาณมิตรปราณีพุทธา กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานและสาธุชน ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับบุญในครั้งนี้นะคะ สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสทั้งทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ฟังธรรม ทุกท่านต่างปลื้มปิติใจที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกท่านที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ